ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ บทเฉพาะหน้า เวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ เปรียบเสมือนนักเดินทางที่ยืนอยู่บนทางแยกของชีวิต โดยพลังงานที่เข้มข้น และการเปลี่ยนแปลงที่รออยู่ข้างหน้า เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและความอดทน ในการเดินทางผ่านความท้าทายต่างๆ แต่สิ่งที่เราคอยอยู่ข้างหน้านั้น คุ้มค่ากับการต่อสู้อย่างแน่นอน ช่วงแรกของเดือนอาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังแล่นเรือในทะเลที่มีคลื่นซัดซ้อน ความไม่แน่นอนอาจทำให้ใจคุณวุ่นวาย แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพราะดังที่เขาว่า ไข่ต้องแตกก่อนลูกไก่จึงจะฟัก ความยากลำบากในช่วงนี้จะกลายเป็นบันไดนำคุณไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ด้านการงาน การปรับตัวและโอกาสใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเส้นทางอาชีพ เหมือนกับนักแสดงที่กำลังจะเข้าสู่ฉากใหม่บนเวทีชีวิต อาจมีการเปลี่ยนตำแหน่งงาน การโยกย้าย หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนอาชีพอย่างสิ้นเชิง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณอาจพบว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณเริ่มเพิ่มขึ้น เหมือนกับดอกไม้ที่กำลังผลิใบผลิดอก ต้องการการดูแลเอาใจใส่มากขึ้น ในสัปดาห์แรกของเดือนอาจมีโครงงานใหม่ที่ท้าทาย หรือผู้บังคับบัญชาให้ความไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญ อย่าตกใจหากงานที่ได้รับมอบหมายดูซับซ้อน เพราะนั่นแสดงว่าผู้บริหารเห็นศักยภาพในตัวคุณ ตัวอย่างที่เด่นชัดคือ หากคุณทำงานในสายการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญใหญ่ หรือหากทำงานด้านไอทีอาจต้องรับผิดชอบระบบใหม่ที่สำคัญ การปรับตัวในช่วงนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ช่วงกลางเดือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ อาจมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง การเพิ่มเงินเดือน หรือการได้รับการยอมรับในวงการ เหมือนนักปีนเขาที่ไต่ขึ้นสู่จุดสูงสุด และได้เห็นวิวทิวทัศน์อันงดงาม ความเหนื่อยล้าในช่วงแรกจะกลายเป็นความภาคภูมิใจในความสำเร็จ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายกิจการหรือการหาพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ อาจมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาติดต่อ หรือมีโอกาสร่วมงานกับบริษัทใหญ่ที่จะช่วยยกระดับธุรกิจของคุณ แต่ควรระวังในเรื่องสัญญาและข้อตกลง อ่านรายละเอียดให้ละเอียดก่อนลงนาม งานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเจรจา หรือการขายจะได้รับการส่งเสริมเป็นพิเศษ หากคุณทำงานเป็นนักขาย พนักงานบริการลูกค้าหรือนักประชาสัมพันธ์ เตรียมพบกับยอดขายหรือผลงานที่โดดเด่นกว่าปกติ ด้านการเงิน ความผันผวนที่นำไปสู่เสถียรภาพ เรื่องการเงินในเดือนนี้เปรียบเสมือนการแล่นเรือในแม่น้ำที่มีทั้งสายน้ำเชี่ยว และสายน้ำนิ่ง ช่วงแรกอาจมีความไม่แน่นอนในรายได้ ค่าใช้จ่ายอาจเพิ่มขึ้น จากการลงทุนในงานหรือการซื้ออุปกรณ์เพื่อการงาน เหมือนเกษตรกรที่ต้องซื้อปุ๋ยและเมล็ดพันธุ์ในฤดูหว่าน เพื่อรอเก็บเกี่ยวในอนาคต รายจ่ายที่เด่นชัดในเดือนนี้คือ ค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม คอร์สเรียน หรือการลงทุนในการพัฒนาทักษะ อาจมีโอกาสเข้าร่วมสัมมนา เวิร์กช็อปหรือการฝึกอบรมที่มีค่าใช้จ่าย แต่การลงทุนเหล่านี้จะคืนทุนในรูปของความรู้และโอกาสทางการงานที่ดีขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นจุดเปลี่ยนทางการเงิน อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากโครงงานที่เคยทำไว้ หรือได้รับโบนัสจากผลงานที่ดีเยี่ยม บางคนอาจได้รับเงินคืนจากการลงทุนหรือมีคนคืนหนี้ที่เคยให้ยืมไว้นานแล้วสำหรับเรื่องการออม แนะนำให้วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ เพราะแม้รายได้จะเพิ่มขึ้น แต่การใช้จ่ายก็มีแนวโน้มเพิ่มตามไปด้วย เหมือนแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ถ้าไม่มีฝายกั้น น้ำก็จะไหลผ่านไปหมด การตั้งเป้าหมายการออมรายเดือนจะช่วยคุณ มีเงินสำรองไว้ใช้ในยามจำเป็น การลงทุนในเดือนนี้คุณใช้ความระมัดระวัง โดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หากต้องการลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และอาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนการเงินจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น รายได้จะสม่ำเสมอและคุณจะสามารถวางแผนการใช้จ่ายในระยะยาวได้ดีขึ้น ด้านความรัก ความหลงใหลและการเติมเต็มทางอารมณ์สำหรับคุณโสด การเปิดใจรับความรักใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่จะได้เสพความหวานความรัก เหมือนกับเปิดหน้าใหม่ของนิยายรักที่น่าติดตาม เสน่ห์ของคุณจะเปล่งออกมาอย่างธรรมชาติทำให้ดึงดูดใจคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น ช่วงแรกของเดือนอาจมีคนใหม่เข้ามาในชีวิต อาจเป็นเพื่อนของเพื่อน คนที่เจอในงานเลี้ยงหรือแม้กระทั่งคนที่เจอผ่านแอปหาคู่ การสื่อสารในช่วงนี้จะเป็นกุญแจสำคัญ ความสามารถในการพูดคุยและสร้างเสียงหัวเราะ จะทำให้คุณโดดเด่นกว่าคนอื่น ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ คุณอาจเจอคนที่ใช่ในงานแต่งงานของเพื่อน ขณะที่กำลังนั่งคุยกันที่โต๊ะเดียวกัน หรืออาจเจอกันโดยบังเอิญในร้านกาแฟที่ทั้งคู่ชอบไป การสนทนาที่เริ่มจากความสนใจในเรื่องเดียวกัน อาจพัฒนาไปสู่ความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มมีความคืบหน้า หากคุณสนใจใครอยู่ นี่คือเวลาที่เหมาะในการแสดงความรู้สึก แต่คุณใช้วิธีการที่สร้างสรรค์และไม่ซ้ำใคร อาจเป็นการชวนไปดูหนัง ไปงานศิลปะหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่สนใจร่วมกัน สำหรับคนที่เพิ่งพบความรัก แนะนำให้ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้ง อย่าเพิ่งรีบร้อนผูกมัดตัวเองเร็วเกินไป เหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องให้เวลารากแผ่ขยายและแข็งแกร่งก่อนที่ต้นจึงจะสูงโตได้ คนโสดที่เคยผิดหวังในความรักมาก่อนเดือนนี้เป็นโอกาสในการเปิดใจรับคนใหม่ อดีตที่เจ็บปวดไม่ควรเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณ เหมือนผีเสื้อที่ต้องออกจากดักแด้เพื่อไปหาดอกไม้ใหม่ สำหรับคนมีคู่การเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น สำหรับชาวราศีเมษที่มีแฟนหรือคู่รองอยู่แล้วเดือนนี้เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะได้รับการทดสอบและเสริมสร้างให้แข็งแกร่งขึ้น เหมือนการหลอมรวมโลหะให้เป็นโลหะผสมที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ช่วงแรกของเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือการมีมุมมองที่แตกต่างในเรื่องบางเรื่อง แต่สิ่งเหล่านี้กลับเป็นโอกาสให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ตัวอย่างที่เกิดขึ้นบ่อยคือ เริ่มการวางแผนอนาคตร่วมกัน หากคู่รักของคุณมีความฝันที่ต่างจากคุณ เช่น อยากย้ายไปทำงานต่างจังหวัด ในขณะที่คุณอยากอยู่ในเมืองใหญ่ การพูดคุยอย่างเปิดใจและหาจุดร่วมจะช่วยทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ความรักเบิกบาน อาจมีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมใหม่ๆที่ทั้งคู่ไม่เคยลองมาก่อน หรือได้พบเจอเพื่อนฝูงของอีกฝ่าย การใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคู่รักที่คบกันมานานเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่เหมาะสมในการพิจารณาก้าวไปสู่ขั้นต่อไปเช่น การมั่นหมายการแต่งงานหรือการย้ายไปอยู่ด้วยกัน ดวงชะตาส่งเสริมให้มีการตัดสินใจที่สำคัญในเรื่องความรัก คู่รักที่แต่งงานแล้วอาจพบว่าความสัมพันธ์มีความอบอุ่นมากขึ้นอาจมีการวางแผนเรื่องครอบครัว การมีลูก หรือการปรับปรุงบ้านให้น่าอยู่มากขึ้น ความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกันจะเป็นพื้นฐานสำคัญของความสุขในครอบครัว คำแนะนำสำคัญในเดือนนี้คือ การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรัก ความสามารถในการฟังและเข้าใจผู้อื่น รวมถึงการแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจน จะช่วยให้คุณผ่านพ้นความท้าทายต่างๆ ได้อย่างราบรื่น ความอดทนและความยืดหยุ่นจะเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างมาก เพราะการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้อาจทำให้คุณต้องปรับตัวบ่อยครั้ง เหมือนนักเต้นรำที่ต้องปรับจังหวะตามเพลงที่เปลี่ยนไป การพักผ่อนและดูแลสุขภาพจิตใจมีความสำคัญมาก เพราะความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงอาจส่งผลต่อสุขภาพ การทำสมาธิ การออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมที่ชอบจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ สุดท้ายนี้จงเชื่อมั่นในตัวเอง ชาวราศีเมษมีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะทำให้ความฝันเป็นจริง เดือนนี้แม้จะมีความท้าทายแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เหมือนนักรบที่ผ่านการทดสอบอันยากลำบากแล้วกลายเป็นวีรบุรุษที่ทุกคนเทิดทูน